สวัสดีครับ ผมอัจฉริยะนะครับ CEO ไอยาครับไอยานะครับเราโฟกัสเรื่องการลดต้นทุนค่าโฆษณาของแบรนด์เลยครับ จริง ๆ แล้วปกติเรามีโฆษณาแบบออนไลน์ และอีกหนึ่งคือออฟไลน์เรียกว่า out of home media ครับไอยาเราทำโซลูชันที่อยู่ตรงกลางระหว่างออนไลน์ออฟไลน์ครับ คือการโฆษณาแบบเฉพาะเจาะจงแบบ O2O Marketing ครับ โดยใช้เทคโนโลยี Line Beacon ที่จะมาช่วยโฆษณาในกลุ่มนั้นๆได้ เทคโนโลยีตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ นี่เลยครับ อุปกรณ์ตัวนี้เลยครับ อุปกรณ์ Line Beacon หรือตัว ไอยา Beacon นะครับ อุปกรณ์นี้นะครับจะกระจายสัญญาณบลูทูธรัศมี 100 เมตรนะครับสำหรับคนที่เดินผ่านอุปกรณ์ตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่เลยครับ จะเป็นแบนเนอร์โฆษณานะครับขึ้นมาบนไลน์วันนี้เนี่ยผมพกติดตัวมาหลายตัวเลย มีโฆษณา QQ นะครับกดขึ้นมาเสร็จนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ QQ สามารถตัวนี้เป็นรวบรวมคูปองโปรโมชั่นที่อยู่ณที่แห่งนี้สามารถกดนะครับเดี๋ยวคูปองมานี่นะครับคูปองร้านอาหารคูปองส่วนต่างๆ เป็นการโฆษณาแบบ location based marketing เฉพาะคนที่จุดนี้จะได้โฆษณาแบบนี้ เพื่อนๆลองจินตนาการโปเกมอนครับว่าถ้าเกิดร้านเรานะครับอยากจะให้คนมาเสร็จมาอยู่ที่หน้าร้านเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปติดอยู่ที่ฝากไว้ร้านเพื่อนนะครับเก็บคูปองนี้ได้ อันนี้ตัวอย่างที่1นะครับตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือแบนเนอร์โฆษณานี้ครับเมื่อกระจายสัญญาณไปแล้วเนี่ยคนเห็นนะครับกดติดตามเพื่อนได้เลย และคุณสมบัติพิเศษมากๆ คือการ tracking คนที่มาที่หน้าร้านครับเราจะรู้ได้เลยครับว่าใครที่มาใช้บริการที่หน้าร้านเราบ่อยแค่ไหนนะครับแล้วเราใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับในการวิเคราะห์ด้านพฤติกรรม และทำการสื่อสารด้านการตลาดกลับไป ชวนให้เขากลับมาใช้บริการที่ร้าน หลังจากผ่านไป 1 เดือนแล้ว อันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆ จะเป็นการประหยัดค่าโฆษณาในการ broadcast ในไลน์ได้ด้วยนะครับซึ่งโซลูชันนี้ถ้าสนใจ เข้าเว็บไซต์นะครับ aiya.ai หรือ add ไลน์ทักได้เข้ามาได้เลยนะครับที่ @aiyaclub ขอบคุณนะครับทุนจาก TED Fund นะครับที่ให้เราได้พัฒนาในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า ประหยัดพลังงานนะครับ ใช้งานได้อยู่ได้ถึง 3 ปีเลยทีเดียว แล้วก็ โซลูชันต่างๆนะครับเป็นการขยายตลาด ซึ่งตอนนี้นะครับไม่ว่าธุรกิจ ที่เป็นเสริมความงามไปออกบูธนะครับหรือห้างร้านต่างๆ ตอนนี้เริ่มใช้อุปกรณ์เหล่านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆ คนใดที่สนใจเนี่ยก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ที่@aiya Club นะครับสำหรับแผนต่อยอดนะครับ วันนี้เนี่ยทุกท่านเนี่ยสามารถใช้ตัวอุปกรณ์นี้ที่หน้าร้านได้แล้วครับ เรายังมีให้บริการนะครับ เกี่ยวกับการต่อยอดลงโฆษณาแบบเฉพาะจุด วันนี้นะครับเรามีอุปกรณ์ไปติดตั้งที่ห้างนะครับต่างๆ หลายที่ในกรุงเทพและท่านใดสนใจเนี่ยอยากจะลงโฆษณาในห้างเหล่านั้นนะครับแบบเฉพาะจุดแล้วสร้างฐานผู้ติดตามที่เป็นกลุ่มเป้าหมายตรงนั้นเลยนะครับ สามารถติดต่อเราได้นะฮะโดยที่เป็น Location Ad Network ที่ทางไอยาสร้างขึ้นมานั่นเองครับ